สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็น มีน้องๆเนาะทักเข้ามาหาช่างขวัญนะคะ บอกว่าอยากจะมีพื้นฐานในการตัดผมนะคะ ควรฝึกอย่างไรดีนะคะ ก็เอาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาที่เราเริ่มฝึกตัดผมอันดับแรกก็ให้เราหัดตัดตรงเนาะโดยที่เรายังไม่ใช้มือนะคะ เสร็จแล้วเราก็หวีใช้มือทำเหมือนในคลิปแบบนี้เนาะอันนี้คือการหัดตัดผมขั้นพื้นฐานนะคะ เนี่ยก็ทำแบบนี้ไปนะคะ ดูคลิปแล้วก็สามารถฝึกฝนแบบนี้ได้นะคะ ก็คือคนที่แรกเริ่มหรือว่าที่แบบยังตัดผมไม่เป็นเลยนะคะ พอเราตัดตรงคล่องแล้วเนี่ยก็ให้เราลองตัดแบบฟันปลาหรือที่เรียกว่าตัดซิกแซกนะคะเนี่ยดูตามในคลิปแล้วก็สามารถฝึกตามในคลิปได้เลยสำหรับน้องๆที่อยากมีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆในการหัดตัดผม ไม่ว่าจะเอาไว้ตัดเล็มปลายให้ลูกให้หลานนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปฝึกฝนได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากแบบตัดแบบชำนาญเลยแน่นอนอันนี้เราก็ต้องลงเรียนเป็นคอร์สนะคะ เพราะว่าการตัดผมเนี่ยเวลาที่เราตัดเป็นทรงเป็นอะไรเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็ต้องฝึกฝนเนาะแล้วก็มีเทคนิคต่างๆนะคะ เวลาที่เราตัดเป็นทรงเป็นอะไรอย่างนี้นะ เพียงแต่ว่าคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากตัดผมเล็มปลายให้ลูกให้หลานนะคะ อันนี้ช่างขวัญก็เลยทำเป็นคลิปให้สำหรับคนที่อยากฝึกไว้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือว่าแบบไม่ค่อยมีรายรับแบบนี้เนาะเนี่ยเราก็สามารถฝึกตัดตรงแบบนี้นะคะเนี่ยเวลาที่ตัดเล็มปลายให้ลูกให้หลานก็คือแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัดตรงธรรมดาแบบนี้ อันนี้คือพื้นฐานจริงๆนะคะ พอเวลาที่แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบเป็นทรง อันนี้เราต้องเรียนนะคะ เพราะมันจะต้องมีการลงเทคนิคต่างๆ การลดเนื้อผมนะคะ แล้วก็การสร้าง layer ต่างๆ อันนี้แน่นอนเราจะต้องเรียนละนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปที่สำหรับคนที่ไม่เรียนแต่อยากเล็มปลายผมให้ลูกให้หลานแบบนี้เนาะ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปลองดูได้นะคะ อันนี้คือการหวีประคองผมนะคะเนี่ยการที่เราใช้ฝ่ามือประคองผมเนี่ยมันก็จะช่วยให้ปลายผมของเราเนี่ยไม่งอนนะคะ เนี่ยเราสามารถหวีลงมาแบบนี้แล้วก็ตัดตรงธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะใช้สายตากะเอาให้ตรงๆนะคะถ้าเราอยากให้เป็นตัว U เราก็กะให้เป็นมนๆเป็นตัว U หน่อยๆแบบนี้นะคะเนี่ยแล้วก็ใช้ฝ่ามือประคองผมแบบนี้ มันจะช่วยให้ปลายผมงุ้มเข้านะคะเนี่ย เราก็จะจัดเป็นทรงแบบนี้นะคะนี่คือพื้นฐานนะคะพื้นฐานเลยเนาะ ก็ คลิปนี้ก็คือทำไว้สำหรับคนที่ทักถามเข้ามานะคะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าไม่มีเวลาไปร้านแล้วก็ด้วยค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็เลยอยากจะแบบช่วยลูกช่วยหลานแบบ เล็มปลายออกนิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ขอแบบพื้นฐานให้คนที่ไม่เป็นหน่อยแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะใครที่ผมหยักโศกนะคะเหมือนนางแบบของเราเนี่ย ก็สามารถใช้เซรั่มบำรุงได้นะคะอันนี้ขวัญตัดเป็น แนว layer ให้นะคะสำหรับลูกค้าวันนี้เนาะอันนี้คือผมหยักโศกตามธรรมชาติเลยนะคะเป็นตัว U สร้าง layer นะคะซึ่งความยาวเนี่ยเวลาที่เรา ตัดทรงเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาความยาวออกไปได้อีกนะคะตามที่ลูกค้าต้องการเนาะ เนื้อผมแบบนี้ถือเป็นเนื้อผมที่มีความหยักโศกสวยแบบธรรมชาติเลยนะคะเวลาที่ไม่เซ็ตก็ปล่อยออกมาก็เป็น ทรงผมที่คล้ายๆ ดัด วอลลุ่มหน่อยๆนะคะ แต่เป็นเนื้อผมแบบธรรมชาตินะคะที่ไม่ได้ดัดเนาะคล้ายดัดแต่ไม่ได้ดัดนั่นเองนะคะ สังเกตว่าก็จะดูสวยแบบธรรมชาติเลยนะคะเวลาที่เราเจอลูกค้า ลักษณะเส้นผม หยักโศกแบบนี้ นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะอยากผมตรงเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอลูกค้าเนื้อผมหยักโศกเวลาที่เราเซตทรงให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ควรจะเซตผมตรงนั่นเองนะคะเพราะว่าโดยธรรมชาติของคนเราแล้วเนี่ย เราอยู่กับสิ่งไหนบ่อยๆเราก็อยากจะได้สิ่งใหม่ๆบ้างนะคะเนาะเพราะว่าเหมือนคนที่ผมหยักโศกเนี่ยทุกๆเช้าตื่นมาเขาก็จะอยู่กับการที่ผมหยักโศกตลอดเวลานะคะพอวันไหนที่เซตผมตรงๆเนี่ยเขาก็จะชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเวลาที่เซตตรงแล้วเนี่ยผมจะขึ้นเงาขนาดไหนนะเพราะว่าเซรั่มขวดสีม่วงเนี่ยเวลาที่เราใส่เข้าไปนะคะช่วยให้ผมของเราเนี่ยนุ่มรื่นแล้วก็ขึ้นเงา แล้วก็เซตทรงง่ายเวลาที่เราหนีบเนี่ยก็จะลงง่ายรวมไปถึงขึ้นเงานะคะผมก็จะแลดูมีน้ำหนักผมนุ่มลื่นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเหมาะมากๆเลยนะคะสาวๆที่ผมหยักโศกเหมือนนางแบบของเราเนาะแล้วก็วันไหนอยากจะผมตรงบ้างแบบนี้เนาะก็สามารถใส่ก่อนหนีบแล้วก็หลังหนีบอีกหนึ่งหยดนะคะจะช่วยให้ผมดูสุขภาพดีมากๆเลยนะคะดูจากในคลิปนี้ได้เลยนะ เวลาที่เราเซตทรงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมตกแต่งแบบกรอบทรงอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราหนีบตรงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นผมที่เกินๆมาจากการที่มันหยักโศกนะคะ ตอนหยักโศกเราก็จะมอง ไม่ออกเท่าไหร่นะ แต่พอเวลาเป็นผมตรงปุ๊บมันก็จะมีเกินๆมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตกแต่งอีกรอบนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบฐานตรงนะคะ เป็นฐานตรงแต่ว่ามีความแบบเป็นตัว U หน่อยๆในส่วนของด้านข้างนะคะ แต่ว่าในส่วนของกลางๆเนี่ยก็จะเป็นแบบฐานตรงเนาะ เขาเรียกตัว U มนๆนะคะ เวลาที่เราเอามาด้านหลังทั้งหมดนะคะ สังเกตว่าผมดูมีน้ำหนักขึ้นเงามากๆเลยนะคะ นี่เลยเซตเสร็จแล้วเราก็บำรุงอีกหนึ่งหยดตรงปลายๆลูบๆนะคะ ตรงไหนที่ผมชี้ๆเนี่ยเราสามารถลูบๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยผมสวยมาก ดูสุขภาพผมแบบดีมากๆเลยนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็ขึ้นเงานุ่มลื่นนะคะ ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นเดือนกว่าๆเลยนะทุกคนผมเท่านางแบบของเราในวันนี้ ถือเป็นอีกทรงหนึ่งที่เวลาเซ็ตตรงมาแล้วนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเวลาที่ไม่เซ็ตก็สวยแบบธรรมชาตินั่นเองนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้รวยๆปังๆค่ะ